สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องหลอนพาไปกับผมเจหลอนนอนคุมโปงครับ เรื่องราวชวนสยองขวัญของคนนอนไม่หลับ
เพื่อไม่ให้พลาดการรับฟังนะครับ ผมขอแนะนำเพื่อนๆเลยว่ากด Subscribe แล้วก็กดรูปตรงกระดิ่งเอาไว้เลยนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีเพื่อนร่วมทางอย่างแน่นอนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของบ้านเก่าของพี่ผอมครับ เป็นเรื่องของคุณผอม ซึ่งตัวคุณผอมเนี่ยเขาเกิดในกรุงเทพนะครับ ย้อนไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย พี่ผอมเนี่ยอยู่แถวๆดอนเมือง ซึ่งครอบครัวของคุณผอมเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย มีพ่อแม่ มีป้า มีน้า มีหลาน แล้วก็ตัวคุณผอมเอง ซึ่งลักษณะของบ้านของคุณผอมเนี่ยจะเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นปูน ส่วนชั้นสองเนี่ยจะเป็นไม้ อายุบ้านน่าจะราวๆยี่สิบ ปีเห็นจะได้ สิ่งที่แปลกของบ้านหลังนี้ก็คือเสาบ้านครับ ซึ่งเสาบ้านแต่ละเสาเนี่ยจะมีผ้ายันสีแดงแปะอยู่ แล้วก็มีตะปูตอกปักผ้ายันเอาไว้ทุกเสาเลย โดยคุณผอมเล่าให้ฟังว่าเป็นความเชื่อของคนในครอบครัวของคุณผอมเองครับ ว่าเสาทุกต้นที่นำมาปลูกบ้านเนี่ยมีเทวดาอาศัยอยู่ เขาจึงนำผ้ายันมาแปะไว้เพื่อกักขังวิญญาณเทวดาเอาไว้ให้คุ้มครองบ้านครับ แต่ทีนี้เนี่ยความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ตรงเสานะ เริ่มเรื่องเลยผมผอมเนี่ยมีหลานชายคนหนึ่งชื่อว่านนท์ครับ อายุประมาณ สิบหก ปี น้องนนท์เนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่เรียบร้อยครับ ออกท่าทางจะตุ้งติ้ง ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยน้องจะโดนพวกลุงลุงป้าป้าแถวๆนั้นเนี่ยล้อบ้างและบูลลี่บ้างเป็นประจำครับ ไปโรงเรียนก็โดนเพื่อนกลั่นแกล้งสารพัด จนน้องนนท์เนี่ยมีอาการซึมเศร้าครับ ทำตัวเงียบๆเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ไม่สุงสิงกับใคร อยู่มาวันหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมพอดี น้องนนท์ก็มีโอกาสเข้ามาถามคุณผอมว่า น้า ถ้าคนเราตายไปจะลำบากไหม ซึ่งคุณผอมได้ยินแบบนั้นก็หลุดขำออกมาครับ แต่ก็ตอบไปว่า พี่ไม่รู้เหมือนกัน พี่ตอบไม่ได้หรอก ซึ่งคุณผอมเองก็รู้สึกเอะใจกับคำถามนะ แต่ก็ปล่อยผ่านไป หลังจากนั้นไม่นาน คุณผอมเองเนี่ยก็มีธุระไปทำงานที่ต่างจังหวัดประมาณ สอง วันครับ หลังจากที่ไปทำงานได้ไม่ถึง สอง วัน ก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวซึ่งอยู่อีกบ้านหนึ่งเนี่ย พอรับสายก็ได้ยินเสียงพี่สาวพูดแบบเศร้าๆปนเครียดๆว่า ผอมผอม พรุ่งนี้กลับบ้านด่วนเลย ไอ้นนท์มันเสียแล้ว ยังไม่ทันได้ถามไถ่อะไรเลยครับ ก็วางสายทันที คุณผอมจึงรีบเคลียร์งาน เห็นว่าเออใกล้จะเสร็จธุระพอดีก็เลยเคลียร์งานเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านทันทีเลยครับ เมื่อคุณผอมขับรถมาถึงบ้าน คุณผอมก็มาที่งานศพเลย คุณผอมก็ถามพี่สาวไปว่า เฮ้ย ตกลงนนท์เป็นอะไรอ่ะ ทำไมถึงเสีย พี่สาวก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อวานตอนเช้าน่ะ แม่ก็เรียกนนท์กินข้าว แต่เรียกเท่าไหร่อ่ะ นนท์ก็ไม่ออกมา แต่เห็นว่าปกติก็ตื่นสายอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่ไปตามอะไร พอตอนเที่ยงๆเนี่ย ก็ยังไม่เห็นลงมา แม่คุณผอมอ่ะ ก็เลยไปเรียกที่ห้อง ไปเคาะเรียกที่ห้องเนี่ย แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับนะครับ ด้วยความที่ห้องไม่ได้ล็อกเนี่ย แม่ของคุณผอมก็เลยเปิดเข้าไปดู แต่ไม่เห็นใครอยู่ในห้องเลย แต่ทว่าตรงตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันมีประตูมันแง้มอยู่ แม่ของคุณผอมก็เลยเดินเข้าไปดูที่ตู้ พอเปิดประตูตู้เท่านั้นแหละถึงกับช็อกเลยครับ ปรากฏว่าน้องนนท์เนี่ยผูกคอตาย ซึ่งพี่สาวยังเล่าให้ฟังต่ออีกว่า นนท์เนี่ยผูกคอตายในท่านั่งพับเพียบด้วย ซึ่งเชือกที่ผูกกับคานตู้อะ เจ้าหน้าที่ต้องใช้มีดตัดเชือกเอาแก้ออกไม่ได้ ไม่รู้ว่าผูกในสภาพไหนถึงใช้มีดตัดแบบนั้น และที่แปลกก็คือในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตัดเชือกอยู่นั้น อยู่ๆก็มีนกพิราบตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ประมาณหนึ่งเห็นจะได้ อยู่ๆมันก็บินมาชนที่หน้าต่างห้อง ดังปัง ทุกคนก็ต่างตกใจ ทั้งแม่คุณผอมและเจ้าหน้าที่ก็หันไปมองตามเสียงนั้น แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะคิดว่าเอออาจจะเป็นแค่นกบินมาชนเฉยๆ อาจจะมองไม่เห็นก็ได้ แต่อยู่ๆฮะ นกพิราบตัวเดิมกลับมาบินชนหน้าต่างอีกรอบ แม่คุณผอมก็คิดว่าเฮ้ยแปลกนะที่นกพิราบจะมาบินชนได้ถึงสองครั้งเนี่ย แต่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จัดงานศพเป็นที่เรียบร้อยตามระเบียบ หลังจากทำพิธีศพอะไรเรียบร้อยเนี่ย ด้วยคนที่บ้านเองก็กลัวๆนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหลานก็เถอะ แล้วก็แถมว่ามีใครอยู่พักอาศัยอยู่ด้วย ก็เลยปิดห้องของน้องนนท์ครับ แต่ผ่านมาได้แค่สามวันเท่านั้นแหละครับ ก็เจอกับเหตุการณ์แปลกๆชวนขนลุกหลายเหตุการณ์ฮะ วันนั้นเนี่ยแม่ของคุณผอมเนี่ยเดินขึ้นไปชั้นบน ซึ่งปกติเนี่ยเวลาจะเดินไปที่ห้องเนี่ยก็ต้องเดินผ่านห้องของน้องนนท์อยู่แล้วครับ ถึงจะเข้าห้องของตัวเองได้ วันนั้นเนี่ยแม่ของผอมอะก็จะเดินเข้าห้อง แล้วด้วยประตูที่ทำด้วยไม้เนี่ยมันจะมีช่องเล็กๆใช่ไหมฮะ มันพอจะส่องเห็นบ้างอะ ระหว่างที่แม่คุณผอมเนี่ยเดินผ่านไปอะ ก็หันไปมองรูช่องระหว่างประตูนั้นพอดี ตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาเย็นๆ พอจะมีแสงอะ แสงแดดอะเข้ามาอยู่ในห้องอยู่บ้าง เขาก็เห็นคนคนหนึ่งครับ เป็นเหมือนผู้ชายตัวผอมๆดำๆหัวเกรียนๆไม่ใส่เสื้อผ้า ก้มๆเงยๆอยู่ข้างๆเตียง พอเห็นอย่างนั้นเนี่ยคุณแม่คุณผอมอะเขาก็รู้ทันทีเลยว่าต้องเป็นนนท์แน่นอน แม่คุณผอมก็เลยช็อกเลยฮะ รีบวิ่งออกมาหน้าบ้านทันที จนคนในบ้านต้องรีบจับตัวไว้ กับอีกเหตุการณ์หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ย มีหลานๆเนี่ยมาจากต่างจังหวัดสองคนครับ มาอาศัยอยู่ชั่วคราวเพื่อจะมาสอบติวเข้ามหาลัยในกรุงเทพ ทางครอบครัวก็เลยใช้ห้องนอนของน้องนนท์เก่าเนี่ยเป็นที่นำพักกัน คืนแรกเลยครับ เวลาประมาณตีหนึ่ง ก็มีเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นมาในบ้าน คุณผอมก็ลุกขึ้นมาดู ก็เห็นหลานสองคนนั้นน่ะนั่งหน้าตาตื่นตัวสั่นกัน คุณผอมก็เลยถามกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรกัน หลานก็เล่าให้ฟังว่า ตัวเขาอ่ะกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ ส่วนอีกคนนึงอ่ะก็กำลังเล่นกีตาร์อยู่ คนที่อ่านหนังสือเนี่ยเขาอ่ะนั่งเอาหลังอ่ะติดกับตู้เสื้อผ้า อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนพูดมาจากในตู้เสื้อผ้าว่า มึงมานั่งที่กูทำไม ส่วนตัวเขาอ่ะก็คิดว่าเพื่อนที่ดีดกีตาร์อยู่แกล้ง ก็เลยพูดกลับไปว่ากูจะนั่งตรงนี้มึงจะทำไม เพื่อนที่นั่งเล่นกีตาร์อยู่ก็ตกใจครับ สวนกลับไปว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้พูดเลยนะ และจู่ๆตู้เสื้อผ้าก็แง้มออกมา ดังแอ๊ดระหว่างที่แง้มออกมา ก็มีชายผ้าสีดำๆห้อยออกมาด้วย ซึ่งเขาบอกว่าในตู้เสื้อผ้าตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไปนะ ไม่มีอะไรอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จากนั้นเนี่ย หลังจากที่มีชายผ้าห้อยออกมา มันก็มีขาเล็กๆ แห้งๆ โผล่ออกมา แล้วก็ชักกลับ พอเด็กสองคนเห็นอย่างนั้นน่ะ ก็เตลิดออกจากห้องไปเลยครับ ทีนี้แม่ของคุณผอมได้ยินแบบนั้นน่ะ ก็เลยขึ้นไปที่ห้องของน้องนนท์ แล้วก็บอกเปล่าๆไปเลยนะฮะว่า เออ เขาเป็นพี่น้องเรานะ นนท์ เขามาติดหนังสือขออาศัยอยู่ที่สัก สามสี่ วันนะ ให้พี่น้องเขาได้เรียนจะได้มีอนาคตกันนะ พอบอกเสร็จก็เดินกลับมา แต่ว่าเด็กสองคนก็ยังกลัวฮะ กลับไปนอนไม่ได้ คุณผอมก็เลยอาสาขึ้นไปนอนเป็นเพื่อนครับ โดยนอนที่พื้นส่วนเด็กสองคนเนี่ยให้นอนบนเตียง พอนอนไปได้สักพักยังไม่ทันเช้าเลย หลานคนนึงก็ละเมอโวยวายขึ้นมาแบบตายไม่ลืมด้วย คุณผอมก็เขย่าตัวครับ ถามว่าเป็นอะไร เด็กคนนั้นพอได้สติขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่า น้า ผมไม่ไหวแล้ว ผมกลัวมากๆเลย ผมฝัน ผมฝันว่ามันมีคนผอมๆอ่ะ ปากกว้างๆ ไม่ใส่เสื้อตัวดำๆ เดินเข้ามาแล้วก็เอามืออ่ะจับหัวไหล่ผมแรงมาก แล้วก็พูดว่า กูไม่ให้มึงอยู่ที่นี่ พอเด็กสองคนนั้นก็อยู่ไม่ได้เลยครับ กับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเพื่อนของคุณพ่อฮะ เพื่อนของคุณพ่อเนี่ยเข้ามาสังสรรค์ กับคุณพ่อเนาะ ด้วยความที่ สังสรรค์จนได้ที่ แล้วตัวเพื่อนคุณพ่อเนี่ยบ้านเขาอยู่ไกลด้วย เขาก็เลยขอนอนที่บ้านครับ พ่อก็เลยเออให้ขึ้นไปนอนที่ห้องของน้องนนท์เก่าฮะ ทีนี้พอแกขึ้นไปเนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แกก็รีบเดินลงมาเลย แล้วก็กล่าวว่าพ่อยกใหญ่เลยครับว่า ให้ไปนอนได้ยังไงในห้องมีคนอยู่แล้ว แถมนอนกันตั้งสามคนด้วย แกก็เล่าให้ฟังต่อว่า ตอนขึ้นไปในห้องอ่ะ เขาเห็นผู้ชายตัวผอมๆ นอนเรียงกันอ่ะสามคนบนเตียงไม่ใส่เสื้อ เอามือเนี่ยประสานไว้ที่อก เขาก็เลยพูดขอโทษไป เพราะว่าไม่รู้ว่ามีคนอยู่ แล้วเขาก็เดินกลับมา ทีนี้ พ่อก็เลยพาเพื่อนพ่อไปดูอีกรอบนึงครับ ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย พ่อของเพื่อนก็เจออย่างนั้นก็ ก็เลยขอกลับบ้านไปเลยครับ ไม่ขอนอนค้าง หลังจากนั้นเนี่ย ครอบครัวของคุณผอมก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวกันครับ ส่วนบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่ก็เปิดให้เช่าครับ ต่อมาก็มีคนเช่า คนที่เช่าอ่ะเขามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไปด้วย แต่ก็อยู่ได้ไม่นานลูกชายของเขาก็มาเสียชีวิตลง โดยผูกคอตายในตู้เสื้อผ้าเหมือนกันเลยครับ แบบเดียวกับน้องนนท์เลย แต่ว่าเป็นตู้เสื้อผ้าชั้นล่าง ลักษณะการผูกคอตายเนี่ยเหมือนกับของน้องนนท์เลยก็คือเชือกอะรัดแน่นมาก เจ้าหน้าที่ต้องใช้มีดตัดอย่างเดียวถึงจะแก้ออกได้ ส่วนสาเหตุที่ฆ่าตัวตายก็เพราะว่าทะเลาะกับแม่เพียงเรื่องเงินเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นครับ สุดท้ายอ่ะบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่ เขาก็เลยจึง เขาก็เลยตัดสินใจขายไปครับ คุณผอมเนี่ยเขายังเล่าเพิ่มเติมอีกว่า ตอนช่วงที่น้องนนท์เสียเนี่ย คุณผอมสังเกตเห็นว่าเสาทุกต้นของบ้านเนี่ยมันมีน้ำไหลเยิ้มออกมา เขาบอกว่า มันมีคนทรงหรือคนที่สามารถสื่อสารทางนี้ได้อะเขาพูดว่าวิญญาณนอกบ้านอ่ะเขาประสานกับวิญญาณในบ้านแล้วก็พาวิญญาณนอกบ้านเข้ามาอยู่ในบ้านโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย เหมือน ต่างพากันมาอยู่อะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านอ่ะเขาก็เหมือนกำลังร้องไห้ครับเพราะว่า กำลังผีในบ้านเนี่ยอ่อนกำลังลงครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องของบ้านเก่าของคุณผอมครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับน้องของคุณผอมด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับในการฟังเรื่องหลอนๆนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าทางบ้านเนี่ยต้องการฝาก เรื่องเล่านะครับผมก็ เอ่อฝากเข้ามาในอีเมลทางช่องได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ใน description นะครับผม